อุ้ม เผยความจริง หรรษาบ๊อบบี้โผล่ออกมาแย้มทำไมถึงต้องแยกทาง อุ้ม ลักขณาวัฒนวงศ์สิทธิ์ยกขึ้นคำถามที่ทำเอาแฟนๆหัวเราะกันอย่างกว้างใจ หลังจากที่เธอเผยว่า นิวเคลียร์ หรรษาจึงวิวัฒนวงศ์และบ๊อบบี้ ศรีระพีใจดี ได้ตัดสินใจเลิกกันอย่างสุภาพ ซึ่งก็เป็นข่าวที่ทำเอาแฟนคลับตกใจไปหมดเลยทีเดียว อุ้ม กล่าวว่า นิวเคลียร์ยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้นถึงขั้นเธอต้องมาช่วยปลอบใจ และเธอยังยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่สามในเรื่องนี้ทั้งสองคนก็เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันมาตลอด แต่ก็มีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้พวกเขาต้องลดความสัมพันธ์ลง และพยายามปรับจูนกันจนกระทั่งตัดสินใจเลิกกันในที่สุด เราพี่น้องกันความรักมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีเรื่องราวของสองคนอุ้มก็ไม่ได้รู้รายละเอียด เลยมารู้ก็ตอนที่น้องมาบอกเรื่องความสัมพันธ์ลดลงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาหวังว่าพวกเขาจะมีความสุขในการเดินทางต่อไป แต่ทำไมถึงต้องเลิกกัน อุ้มกล่าวว่า นิวเคลียร์กับบ๊อบบี้ก็มีปัญหาที่ต้องแก้ไขกันเอง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องราวของความรับผิดชอบในชีวิตการดูแลลูก หรือการจัดการเงินการงาน ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวที่คนภายนอกอาจไม่เข้าใจความเครียดจากการต้องรับผิดชอบหลายอย่างก็อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาต้องแยกทาง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือทั้งสองคนยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอุ้มกล่าวว่า เขาก็เครียดมากๆ ทั้งสองคนก็รักกันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ไปกันด้วยไม่ได้หรืออาจจะกลับมาคบกันอีกก็ได้ แฟนๆของทั้งสองคนก็ไม่ต้องเศร้าใจมากนัก เพราะการแยกทางนี้อาจเป็นเพียงการปรับปรุงความสัมพันธ์เท่านั้น อาจมีโอกาสที่พวกเขาจะกลับมาคบกันอีกครั้ง หรือจะเดินทางต่อไปกับความสุขใหม่ๆ ก็ยังไม่มีใครรู้ล่วงอนาคตของความรักนั้นยังคงเป็นคำถามที่ทำเอาแฟนๆต้องการรู้อยู่เสมอ และนี่คือส่วนที่ส่วนมากคนพลาด ความรักมันไม่ได้ง่ายๆเหมือนกับที่เราเห็นในโลกโซเชียลมันมีเรื่องราวของความสัมพันธ์และความรู้สึกของสองคนอย่างไรก็ตามการเลิกกันไม่ได้หมายความว่าความรักจะหมดลงมันอาจเป็นการเติบโตและพัฒนาของความสัมพันธ์ หรือการเตรียมตัวให้พร้อมกับความสุขในอนาคต แล้วคุณคิดว่าอนาคตของความรักนี้จะเป็นยังไง คุณเคยเผชิญกับสถานการณ์ที่คล้ายกันมาหรือไม่ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในกล่องความคิดเห็นนะ